สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook พร้อมกับทีมงานชาวสิงห์บรรทุกทุกท่านนะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถหกล้อรถบรรทุกทุกชนิดนะครับ พิกัดอู่เฮานะครับพิกัดอู่เฮาก็ตั้งอยู่ที่บ้านหนองตอนะครับ อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตั้งอยู่ถนนเส้น214นะครับ จากจตุไปทางอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ ออกจากจตุมา ทางเกษตรวิสัย4 กิโลเมตรอยู่ฝั่งขวามือนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมกะ มี รถมานำเสนอท่านลูกค้าคือเก่าเช่นเคย นะครับ มื้อนี้ผมจะพาทุกท่านมาเบิ่ง NKR 130 แรงนะครับ NKR 130 แรง ปี 47 นะครับ NKR 130 แรงปี 47 ห้างแท้นะครับ รถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 320,000 บาทนะครับ 320,000 บาท สภาพนี้นะครับ ตามสภาพนี้เลยนะครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านไปเบิ่งรอบๆคันกันนะครับ เบิ่งรายละเอียด ภายในจักหน่อย ภายในครบทุกชิ้นเลยนะครับ ภายในครบทุกชิ้นเลย แอร์เย็นๆนะครับ ภายในครบทุกชิ้นเลย เลขไมล์นะครับเลขไมล์เพิ่งจะ120,000เองนะครับ 126,956 กิโลนะครับ พวกเลื่อนไมล์พวก เกียร์น้ำมันพวกเกียร์วัดความร้อนใส่ได้เบิดเลยนะครับ ใส่ได้เบิดเลย ส่วนคัสซีนะครับ คัสซีก็ ถือว่าพอใส่อยู่นะครับถือว่าพอใส่อยู่ แต่บ่ ถึงกับว่าดีมากนะครับ คัสซีก็ถือว่าพอใส่อยู่ ยางเต็มนะครับ ยางเต็ม7เส้น คัสซีก็ถือว่าพอใส่อยู่นะครับ เป็นกระบะไม้นะครับเป็นกระบะไม้ทั้งลูกเลยเป็นกระบะไม้คอกเหล็กนะครับ เป็นกระบะไม้ เป็นกระบะไม้พื้นไม้งามๆเลยนะครับ กระบะไม้พื้นไม้คอกเหล็กงามๆเลย ถือว่างามนะครับกระบะลูกนี้ ภายในงามๆนะครับ ภายในงามๆเลย เดี๋ยว พาทุกท่านมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ขออนุญาตว่างแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องนี่ก็ถือว่าดีเลยนะครับ เครื่องถือว่าดีเลย บ่อายนะครับบ่มีอาย เครื่องล่างกันเดิมๆนะครับแผงกันความร้อนกันยังไม่ทันได้ถือแกะเลยนะครับ เครื่องดีนะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับเครื่อง เอาไปใส่งานกันสภาพนี้เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ 0913544524 0913544524 เป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็ฝากไว้นำแน่นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับบ่ว่าที่เป็นทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทาง เพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ นะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมช่างนึกร้อยเอ็ด พร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ สวัสดีครับ